สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง T-rex game นะคะ วันนี้ให้น้องทีสอนแม่เล่นเกม ชื่อแมปอะไรครับ
มิสเตอร์ดัมมี่
อ่าโอเค แล้วเราต้องทำภารกิจยังไงนะ ถ้าคุณได้ยินเสียง ไปตรวจสอบมันด้วย อ๋อ
เราได้พบไฟฉายด้วยครับ
เราเป็นอะไรเนี่ย เราเป็นรปภ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอ้ยตาย
มิสเตอร์ดัมมี่ไงครับ
อ๋อ
มันเป็นของเล่น
มีอะไรบ้างในเนี้ย
อืม มันมีมิสเตอร์ดัมมี่
อ๋อโอเค
ที่หัวโล้น อืม
นั่นเสียงอะไรน่ะ ฉันต้องหาทางออก ว่าอะไร แต่ฉันจะต้องเปิดเครื่อง ฉันจะต้องเปิดเครื่องเพื่อเปิดประตูนี้ ฉันบอกไม่ได้ แต่ฉันไม่มีทางเลือก มันอาจจะเป็นขโมย
มันลูกศรให้มันชี้มาทางนี้อ่ะ
อ่ะเหรอ <laughs> ไหนประตูอยู่ตรงไหน ประตูอยู่นี่
ลองเข้าไปดูสิครับ
<laughs> ดูแม่พี่
เดี๋ยวลูกเล่นให้
อ่ะ
วิธีการเคลื่อนไหวอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
ดูนะครับ ดูนะครับ
แม่วิ่งเข้าแต่มุมอะ
นี่ ให้
โอเค
ถ้าถ้าถ้าเราเดินอย่างนี้มันจะลำบาก ถ้าเรากด
อ่า
ถ้าเรากดตรงนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
มันจะ ถ้าเราหมุนไปด้วยเนี่ย มันจะไม่ลำบาก
โอเค
อันนี้คือแมปกระอันนี้คือกระโดด
ครับ โอเคไหนแม่ลองซิไปวิ่งตามพี่เขาไป พี่เขาบอกว่าให้ตามพี่เขาไป
แม่ต้องหมุนหัวอย่างนี้
อ่าโอเค เฮ้ย พี่เขาไปไหนละ
กดค้าง
อ่าโอเค เฮ้ย ฉันเปิดเครื่องละอ้าว เสียงอะไร <laughs> เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว อ้าว ฮะ
ท่อน้ำขยับเมื่อกี้
ท่อน้ำขยับหรอแม่ไม่มองไม่เห็นอ้าว
โดนควันพิษตาย
<laughs> เกิดใหม่ได้คุณต้องซื้อ อันไหนไหนไหนลูกลองวิ่งให้แม่สิเราต้อง กระโดดไปเหรอ
ใช่ครับ
โอเค ไหนกันดูสิ
เออระวังด้วยนะครับ
อันนี้คือเราไต่ลงไปได้เหรอ
ไม่ใช่ไต่ลงไปครับต้องไต่ตรงท่อ ท่อมันเล็ก
เอา อ่ะโอเคโอเคโอเค
แบบว่าแม่ไปกดสีเขียวเฉยเลยนะมันซื้อ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค <laughs> ตกอีกแล้ว
โอ้ย
อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยลูกเล่นเก่งอ่ะเอ้ยเอ้ย เขาบอกให้ดึงเชือก
นี่ ถ้าถ้ากดตรงนี้ไปรีบรีบไปตรงนั้นเลยนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้ ดึง ทึบ
รีบไป
วิ่งวิ่ง
รีบ
วิ่ง
กระโดด
วิ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ มาแล้ว
Wow.
เฮ้ย ไหนมีบันได เกมตลก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับไฟเขาบอกว่าให้ทำอะไร
ให้หนี
หนีเหรอหนี อ้าวหนีไปไหน
นี่ว่าตอนนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ลูกชี้ไปอยู่เนี่ย
แต่มันมืดมากเลยนะ มันคือตัวตลกใช่ไหม
อันนั้นมีอันนั้นมันมิสเตอร์ดัมมี่ดัมมี่
อย่าให้จับตัวได้ เฮ้ย ทำไมมืดจังเลย
มาแล้วมาแล้ว ตกใจเมื่อกี้ตกใจ
หนี
เมื่อกี้โคตรตกใจ
มันจะ
โคตรตกใจ
มันจะมาอยู่ข้างเฮ้ยมันยังตามอยู่
ยังตามมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ไวแล้วแล้ว มันยังตามอยู่เลยเร็วเร็ว เร็ววิ่ง วิ่งเร็วกว่านั้นได้ไหม
มันเร็วได้แค่นี้ นี่ไงลูกศรชี้
วิ่ง เออไป มันยังตามอยู่เลย
ยาวจะดำ
ฮะ เฮ้ยหัวใจจะวาย
เมื่อกี้ตกใจเลย
เฮ้ยมีมีมีคนมา
ใจดีกว่า เพื่อความสว่าง ตรงนี้มันจะหลุดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ให้เรามาตรงนี้ขอบ
อ้าว
<laughs> ทำไมหล่น
ฮึบ
ปิ๊บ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 ตรงนี้มันแคบนะครับจึ๊บ
โอเค
ไป เลย
ต้องกระโดดอีกใช่ไหม
ไม่ต้องกระโดดครับแค่แค่มันแค่มันห่างๆเนี่ยเราต้องกระโดดครับ
โอเค แล้วเราจะต้องไปทางไหน
มันแยกไปเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
มันมีช่อง
นี่ครับทางนี้ไงครับ
เราวิ่งมาทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
พอมันปิดแล้วครับ
ที แม่ <laughs> กลัวตกลงไป ฮึบ ฮึบ
โดนเครื่องบด
มากระโดดให้แม่ข้ามตรงนี้
<laughs> easy easy สบายสบาย ต้องรีบไปแค่มันเลื่อนน่ะ
ต้องหาทางออกให้ได้ เราต้องเอาชีวิตรอด
นั่นไงก็ทางโอ้เอาเพื่อนตายไป เพื่อน เพื่อนตายช้ากว่าเราไว้ เออแต่เราก็ตายก่อนนะ
ไปเร็ว ลูกเอาชนะให้ได้ ลูกออกให้ได้นะ
อะไรอะครับ
เกมตลกสอง
ว้าย โว้
นั่นคือเกมของ แสงสี แดง แสงสีเขียว
ไอ้มัน red light green light
อ๋อ โอเค ไป
มันมัน A E I O U อะครับ
ครับ
แค่เสียงสีเขียวไปได้แค่แสงสีแดงเดินไปไม่ได้
อ๋อ หยุด หยุด
เกือบแล้วครับโอ้เจ๊คนนั้นวิ่งไปเลย
อ้าว เขาไม่ตายเฉย
ว้า
ตายแล้ว
โอ้
ไป ฮึบ
ผ่าน อืม
อ้าว เพื่อนรปภหายไปไหนแล้ว
เพื่อนเราเปล่าหายไปแล้ว
โอ้โห
อ้าวเพื่อนขึ้นไปแล้ว เพื่อนไม่รอเราเลยนะโอ้เลเซอร์เลเซอร์ถูก
เลเซอร์
ตัวแตก ตัวแตกขย่ำ ปุ๊บ ปุ๊บ กดนี้ อืม คลิก
เฮ้ย ทำไมไฟมันติดติดดับดับ
เกมสาม
เกมตลกสาม
สามารถเล่นอันนี้เฮ้ยอันนี้เราต้องเราต้องไปอยู่บนกล่องเพื่อที่จะหาทางหลบให้ได้ เออเฮ้ยเฮ้ยเวลาเวลาเวลา
เฮ้ย หาที่ปลอดภัย
หาที่ปลอดภัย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 นี่ไงปลอดเนี่ยปลอดภัยแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ มันยังไม่ปลอดภัย นั่งลง เฮ้ยมันจะพังบ้านเปล่ามันพังที
อืมไม่เป็นไร วัดดีเยดีก็เออเออเออ
วิ่ง วิ่งแล้วแล้ววิ่ง
มันมันมันมีล้อ มันมีล้อมันไวกว่าเรา มันไวกว่าเรา มันมีไหมมันมีไวมันไวกว่าเรา
เราต้องไปอยู่ในใน ตัวที่มันเป็นโค้งๆอ่ะ
คงคู่ นี่ตรงของคู่
ไม่ไม่ไม่อยู่อันอยู่ข้างล่างสิ อันที่อันที่มันไม่สามารถตกลงมาได้ ให้มันไม่เห็นเราใช่
เนี่ย
มันมาแล้ว เราต้องอยู่ที่มันไม่เห็นเรา เฮ้ยเฮ้ย
มันยังเห็นเรา มันยังเห็นเรา
ลูกวิ่งไปหามันทำไม ทำไมลูกวิ่งช้าจังมันมาแล้ว
กำเหล็กเนี่ยครับ
เฮ้ย
Survival เอาชีวิตรอด
มันตามลูกอยู่
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ทางออก เออ
อ้าวเพื่อน โอ้โห <laughs> ไม่ตก ว้าว ดู ดูตัว เฮ้ย มืดจริงๆเปิดไฟฉายได้ไหม ไปเพื่อน
นี่มินิเกมต่อไปหรือเปล่า อ่าเล่น
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ตายตลอดเลย แล้วตายกี่รอบแล้วเนี่ย
ตายแค่
เฮ้ยมันมาแล้ว มือตื้อตื้อ
ตาย
มือตื้อตื้อ ระวังซอกระวังซอก เร็วๆ มันตามตามเร็วมากเลย
ถ้าหัวมันมันชนเราเนี่ยมันเราก็ตายแล้ว
นู่นทางออกอยู่นู่น อ่า เอ้ยเราจะออกทางไหนอ่ะ
แม่ตายมาสี่รอบแล้วครับ
เราออกไม่ได้ตรงนี้เราออกไม่ได้ เราเราโดนขังเหรอ
มันมีบันไดอยู่แม่เห็นไหมครับ
ไหน
บันไดไงครับ
อ๋อนั่น
เฮ้ยรถ รถเดี๋ยวลูกขับเอง
โอเค โอเค
ลูกขับเป็น
ครับครับไป เราต้องหาทางออก
อือปืน
ลาวา
ตัวแตก
ละลาย
ละลายเอาเพื่อนเอาไปก่อนเลย เนี่ย
ไป
วูมืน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  มืน โอ้ทำไมไปช้าจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
What What
มันน้ำมันหมด
น้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมดต้อง
อ้าว เราเราพามันลงเหวทำไมอ่ะ พาลงลาวาทำไม แล้วมันหมดอ้าวเพื่อนเพื่อนขอไปด้วย
ยา ย เพื่อนไม่ไปโวย เอาเพื่อนไปก่อนแล้ว
เพื่อนไปก่อน
อ้าวเพื่อนเป็นกีบนาย
เอา ไหนเพื่อนอ้าวรถมาแล้ว มือ
มากา โอมากา
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เพื่อนก็ไม่ผ่านกันนะเห็นไหม ขึ้นใหม่ ค่อยๆไป เร่ง speed เร่ง speed ไม่ถึงอีกแล้ว
ก็มันไปช้าไงครับ เอาเพื่อนขับมันตรงนี้เลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เฮ้ยบนนั่นคืออะไรอ่ะ มุดไปได้ไหมอ่ะ ลองมุดสิ
ได้เหรอ เออ ของขวัญอะไรอะ เออมันคืออะไร คือผ่านเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็นฉากจบลับครับ
เฮ้ย
นึก เพื่อ
ตกใจเพื่อน อ่ะเล็งดีๆ ไปความเร็วสูงสุด
เย้ย
โอ้
อย่า
มาแม่ลองขับดู แหมให้แม่ลองขับดู ไม่ได้เล็งถนนเลย
ไม่ได้เล็งกระโดดเลย
เล็งขอบถนน ค่อยๆลูกค่อยๆไปแม่ไม่ไหว <laughs> สายตาเอียงคนตัดแว่น
คนจัดไว้นี่
<laughs> เอียงตกข้างสะพาน
เว้ย
อืมทำไมมันไม่ค่อยผ่านเลย
เอ้ามันมีปุ่มกระโดดเมื่อกี้นี่นา
เออใช่เราต้องกระโดดเราต้องกระโดด ต้องกระโดดด้วย
วันนี้แต่จริงเป็นอะไร เออเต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 
เอ้านั่น
เตเตเต
ทำไมไม่ผ่านอีกแล้ว
เต เออนั่นสิครับ
เราจะรอดไหมเนี่ย ฮะ
อย่าบอกนะเราต้องเล็งที่ปลายนั่นน่ะ
เพื่อนไปแล้วมั้งนี่ เอ๊บ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบได้แล้วอ่ะ
อืมเกือบแล้วเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ค่อยๆไปค่อยๆไปเราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะ
โอ้ยรถซอนรถ
ไป
รถซอนรถ
ฟิวเอาเพื่อนไปได้แล้วเราเราเหลือเรา เอาใหม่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 
เอาจริงแล้ว
อืมเอาจริงเอาจริงเราต้องเราต้องออกไปให้ได้ ไม่งั้นเราต้องอดตายกันอยู่นี่แน่ๆเลย ต้องเลยเดี๋ยวแม่ลูกเดี๋ยวแม่เอง
ว้า เฮ้ย
เอาแล้วนะเล็งดีๆหนึ่งสองสาม
สองสามไป
ไฟฟ้า เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องผ่านไปให้ได้ เราเราหยุดของเราก่อน เราต้องตั้งใจ เราต้องผ่าน
ตั้งสติ มาโต
ลูกต้องกระโดดด้วย
กระโดดแล้วมันไม่ได้อะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ค่อยได้อะ
ทำไมมันไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้สักที
ดูสิ เพื่อนก็ไม่
ทำไมมันไม่ได้สักที เฮ้ยลูกความลูกมีไอไอคิวแปดร้อยแล้ว
ไอคิวแปดร้อยเหรอ
ใช่ต้องอยู่ตรงมุมตรงนี้ เราค่อยๆกระดึ๊บค่อยๆกระดึ๊บ
เอามันก็ตกสิ
อีก
ไม่ลูกลูกอย่าทำอย่างนั้นไม่ได้เราต้อง เราต้อง เราต้องเพิ่มความเร็วขึ้น
เราต้องถอยหลังก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เล็งหน้าไปเลยเอาไหมครับ
อือฮึอือฮึ
แต่ลูกถอยหลังให้
อ่ะอ่ะลูกลูกขับดีๆ เพื่อนเพื่อนก็ขึ้นมา
เพื่อนซ้อนรถ
อ่ะฮะ เอา
เอา
อย่าไปลงทางนั้นสิ
แล้วยักเล็งให้มันเป็นไปไปขอบขอบบ้า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ทำเอง ไป เราจะรอดออกไปพร้อมๆกัน ฮึบ ไม่เดี๋ยวแม่ลงเดี๋ยวแม่ลองเอง หนึ่งสองสาม
ไป
ตกข้างทางเลย เออ
ตกกลางทางเลย
ทำยังไงอ่ะ
มา
มันต้องไปเจอด่านต่อไปแล้วเร็ว ไม่ต้องเลย
เมื่อกี้มันปิวเลยอะครับ เมื่อกี้มันปิวเลยอะครับ เมื่อกี้มันปิว
ถ้าเราออกจากเกมแล้วเราจะอยู่ที่เดิมไหม ไม่ถึง
ไม่ถึง
อ้าว
เอาจริงแล้ว
อ้าว ให้อีกสามรอบ ถ้าไม่ผ่านก็คือต้องจบแล้ว อ่ะ ไป
จัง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 ละ
เออ หนึ่ง ลูกต้องทำดีๆ อ่ะ
แค่ตกเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เอาให้ลูกอีกรอบสุดท้ายละ
เอาสอง
เราต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไปแน่ๆเลย
เอาแถมอีกสองอัน
แล้วโอเค สองรอบนะ
อีกเจ็ดดับแตก
อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบเราต้องออกแล้ว
ถ้า อีก แถมมาสองรอบ แถมมา
ไม่ ไม่ อีกรอบเดียวพอ เอาล่ะค่ะทุกคน สงสัยเราต้องอยู่ในแมปนี้กันตลอดไป
เอาจริงแล้ว เอาจริงมากๆเลย
อ่ะ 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 อ่ะ
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาพบคลิปใหม่ๆ ทางช่อง T-rex game วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ เย้